สวัสดีครับ วันนี้พงพามาแนะนำคำว่า Audio Interface ครับ แน่นอนครับว่าชื่อคลิปบอกเต็มๆนะว่าวิธีเอาเสียงเข้าคอมพิวเตอร์ครับ แต่ว่าอาจจะขาดตกไปนิดหน่อยครับ คือวิธีการเอาเสียงเข้าคอมพิวเตอร์โดยไม่ใช้ไมโครโฟน USB ครับ หลายคนเวลาจะอัดเสียง เวลาจะเอาเสียงเข้าคอม นึกถึงอย่างแรกครับไมโครโฟน USB แต่ว่ามันก็มี limitation เนาะคือหมายความว่าความสามารถในไมโครโฟนอ่ะมันมีเท่าไหร่ มีฟีเจอร์มาให้เท่าไหร่ เราก็จะตันที่เพดานเท่านั้นครับ ถ้าต้องการขยับขยายปุ๊บ โอเค เจอปัญหาละ ซึ่ง audio interface มันจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนั้นครับ หรือโอกาสเจอปัญหาพวกนั้นจะน้อยกว่า เพราะว่าความยืดหยุ่นในการใช้งานเนี่ยมันมีเยอะกว่ามากๆครับ ซึ่งวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาลงลึกกันมากๆนะครับ เอาเป็นอะไรที่ง่ายๆ แล้วแน่นอนหลายคนอาจจะบอกว่ามันก็มี sound card ให้เลือก แน่นอนครับ sound card มันก็ทำงานคล้ายๆกับ Audio Interface ซึ่งจริงๆแล้วคงไม่อยากใช้คำพูดที่มันทับซ้อนกัน บางคนอาจจะเรียก Audio Interface ว่าเป็น sound card ครับ แน่นอนมันอาจจะเน้นการใช้งานกันแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนครับ แม้ว่างานหลายๆอย่างมันจะทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ในคลิปนี้เราละเอาไว้ว่า sound card สำหรับพงแล้วเนี่ยเน้นเสียงออกไปนะครับ แต่ Audio Interface เนี่ยเน้นทั้งเสียงเข้าและเน้นทั้งเสียงออกนั่นเองครับ เอาง่ายๆก่อน เอาเสียงเข้าคอม คือเนี่ยพงมีอุปกรณ์หลายอย่างที่เอาเสียงเข้าคอมได้ครับ ไมค์แบบ USB พงก็มีนะ หรือจะเป็นอันนี้ครับ นี่ อันนี้ให้ดูนะ นี่ ตัวนี้ทำงานได้หลายอย่างครับ เอาเสียงเข้าคอมก็ได้ เอาภาพเข้าคอมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดดูด้านหลังเนี่ย มันจะมีนี่ครับ ช่องต่อที่เป็น HDMI ด้านนี้นะ นี่ แล้วก็มีช่องต่อหูฟังด้วยครับ แปลว่าโอเค เอาเสียงเข้าคอมแล้วมอนิเตอร์ได้ เอาภาพเข้าคอมได้ด้วยครับ รวมถึงถ้ามองจากด้านบนจะมีปุ่มกดเยอะแยะเลยครับ ซึ่งปุ่มกดพวกนี้อันนี้อธิบายไวๆ อันนี้จะเป็น soundboard ได้ในตัวด้วยครับ แต่วันนี้เราคงจะไม่ลงลึกถึงอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ราคาสูงนิดนึง แล้วก็อาจจะใช้ไม่ได้สะดวกสบายนักเท่าไหร่ครับ อันนี้สำหรับแบบคนที่ต้องการความ advance ขึ้นมาอีกครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพามาดูวันนี้ครับ คือ Audio Interface ที่เป็นตัวแบบ Basic Basic แบบนี้ครับ Audio Interface ที่เป็นตัว Basic แบบนี้ราคาอาจจะดูแล้ว มันก็เริ่มต้นที่ประมาณ 5,000 หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ราคาค่อนข้างดุนะ แต่ว่าถ้ามาดูพวกพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยค่อนข้างครบครันครับเอาง่ายๆก่อน เราบอกกันว่ามันต้องรับเสียงเข้าไปที่คอมได้ครับ เพราะฉะนั้นเริ่มจากการทำงานง่ายๆครับ อันนี้มี USB-C 1 พอร์ตนะครับ ซึ่ง USB-C อันนี้1พอร์ตเนี่ยใช้ต่อคอมปุ๊บ แล้วก็ใช้จ่ายไฟจากคอมมาที่ตัวนี้ได้เลยครับ แปลว่าไม่ต้องต่อไฟแยกใช้งานง่ายๆนะครับ แค่นี้จบแล้วสำหรับเรื่องการเชื่อมต่อด้วย USB ทีนี้พอร์ตต่างๆเนี่ยเป็นอนาล็อกหมดละเรามาไล่ดูกันทีละพอร์ตก่อนว่ามันเอาเสียงเข้าคอมได้ยังไงบ้างนะครับ โอเค 2 พอร์ตนี้นะ เป็นพอร์ตที่จะเป็นแบบช่องต่อ mono ไปเข้าลำโพงนะครับ ก็เป็นแบบว่าเรียกว่าอะไรดี phone jack อะเป็นแจ็คแบบ 6.3 มิลนะครับ ขนาดใหญ่นะ ไม่ได้เป็น RCA ก็อาจจะต้องหาลำโพงที่มี Input ที่เป็นแบบนี้แบบเดียวกันถึงจะใช้ได้ หรือบางคนอาจจะแปลงเป็นแบบ RCA ก็ทำได้นะ หรืออาจจะแปลงเป็น XLR ก็ทำได้มันมีสายแปลงไปแปลงมานะครับ แต่ว่านี่ครับพอร์ตหลักเลย นี่จะมี 2 พอร์ตแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นพอร์ต XLR แบบ combo นะ ก็คือจะใช้เป็น 6.3 มิลก็ได้ ใช้เป็น XLR ก็ได้ครับ คือรับเป็น balance เข้ามานะครับ ซึ่ง 2 พอร์ตเนี้ยก็รับได้ทั้งไมค์ dynamic ได้ทั้งไมค์แบบคอนเดนเซอร์นะครับ เพราะว่าเขามีนี่ตรงนี้ Phantom 48 โวลต์เข้ามาให้ครับ คือถ้าเกิดใครไม่ได้คุ้นเคยกับไมโครโฟนเนี่ย ก็อาจจะแบบ อุ้ยทำไมต้องมีอะไรปุ่มกดเพิ่มตัวไฟ 48 โวลต์ด้วย คือไมโครโฟนบางตัวเนี่ยมันต้องการไฟเข้าไปเลี้ยงเพื่อที่จะทำงานเพิ่มขึ้นได้ครับ ไม่งั้นมันจะทำงานออกมาแล้วแบบพูดง่ายๆอ่ะ มันทำงานไม่ได้ เอาพูดงี้ดีกว่าสั้นๆเลย คือมันอาจจะไม่ได้ตรงมากนัก แต่ให้ทุกคนเข้าใจกันว่ามีไมโครโฟนบางชนิดครับต้องการไฟเลี้ยงนะครับ ซึ่งอันนี้ให้มา 48 โวลต์ก็โอเค ใช้งานสบายๆครับ ซึ่งไมโครโฟนทั่วไปในท้องตลาดที่ต้องการไฟเลี้ยงเนี่ย ก็ต้องการเป็น 48 โวลต์นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะ แต่ว่าความพิเศษเนี่ยเขาจะมีปุ่มด้านข้างมาให้ตรงนี้ 2 ปุ่มครับ สวิตช์ด้านซ้ายก็เป็นของ Input ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สวิตช์ด้านขวาของ Input ด้านขวาครับ คือมันเป็นการสับสวิตช์อะเพื่อที่จะเปลี่ยนการทำงานให้เหมาะสมกับ Input หรือว่าซอสที่วิ่งเข้ามาครับ คือถ้าใช้เป็นไมโครโฟนเนี่ยก็จะปรับเป็น1สวิตช์นะ แล้วถ้าเกิดเราสับสวิตช์ไปอีกแบบนึงเนี่ย มันก็เหมาะสำหรับการที่จะเสียบตัว Input หรือว่าสัญญาณเข้ามาจากเครื่องดนตรี อย่างเช่นกีตาร์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น Audio Interface ตัวเนี้ยมันใช้งานเหมาะสมกับทั้งคู่เลย คือมันจะปรับ gain ให้เหมาะสมกับไมค์หรือว่าเครื่องดนตรีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ไฟ 48 โวลต์เนี่ยจะเป็นแบบว่ากดปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ 48 โวลต์เข้ามาทั้ง 2 Input เลยนะ อันนี้เป็นข้อจำกัดเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ว่า Audio Interface ตัวนี้แม้ว่าราคาจะ 5,000 บาทเนี่ย มันก็โอเคแหละ มีหลายอย่างที่ ถ้าเทียบกับพวกแบรนด์ที่เป็นแบบ Audio Interface ที่เขาเน้นมากๆ หรือเป็นแบรนด์แบบพวกที่เขาทำอุปกรณ์อัดเสียงอะ่ะ ในชื่อชั้นในราคาเดียวกันเนี่ย เราอาจจะมองว่า เฮ้ย ราคามันก็เท่ากันน่ะทำไม Creative ที่เป็นแบรนด์แบบคอมพิวเตอร์ทำไมทำราคามาใกล้ๆกันมาเท่าๆกันนะครับ บอกก่อนว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่เป็นพวกอุปกรณ์อัดเสียงโดยเฉพาะเนี่ย 5,000 เนี่ย มักจะได้ Input ที่เป็นไมโครโฟนเนี่ย 1 Input เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว Output เนี่ยที่เป็นหูฟังก็จะได้แค่ 1 Output นะ แต่ว่าอันนี้ครับ หมุนมาดูด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีช่องต่อหูฟังแบบ 6.3 มิลเนี่ย อันเนี้ย2 Output นะครับ ซึ่งโอเค มันทำให้เรารู้แหละว่ามันขยายขอบเขตงานได้เยอะกว่านะ เพราะฉะนั้นมันก็ มีจุดแข็งของมันและก็ทำให้เป็นเหตุผลที่เขากล้าตั้งราคานี้นะครับ มีอีก 2-3 จุดที่ผมคิดว่ามันดีนะสำหรับตัวนี้คือ โอเค ใน Audio Interface ที่เป็น 2 Input เนี่ย ตัวนี้ไซส์ไม่ได้ใหญ่นะครับ หลายๆตัว ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำนะ แล้วก็หลาย ๆ ตัวขนาดใกล้ ๆ นี้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวนี้ถือเป็นไซส์ที่ค่อนข้างเล็กและก็ไม่ได้ใช้งานยากครับ ค่อนข้างประหยัดพื้นที่บนโต๊ะเลยนะ แต่ว่าจุดที่ผมชอบเนี่ยอยากให้ดูข้าง ๆ ครับ เราจะเห็นว่ามันมี slope เอียงๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยใช้งานสะดวกครับอ่ะเราลองดูจากกล้องบนบ้าง มันทำให้เราเนี่ยเวลามองลงไปนะ เราจะเห็นไอ้พวกเนี้ยพวกตัวหนังสือเนี่ยง่ายนะครับ แล้วก็เวลาหมุน knob พวกเนี้ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนหมุนง่าย เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็น slope เนี่ยเราจะต้องบิดข้อมือลงไปอีกนิดนึงเนาะแล้วมันจะหมุนยากกว่าการที่มันมีองศาเอียงๆแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าในราคา 5,000 บาทเนี่ยโอเค จุดเด่นของมันเลยคือมี 2 Input 2 Output ที่เป็น 2 ไมค์แล้วก็เป็น 2 หูฟังนะครับ รวมถึงขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็มี slope ที่เหมาะกับการทำงานด้วย คือพวกอุปกรณ์อัดเสียงอ่ะบางยี่ห้อเนี่ยคือเขาแบบคิดว่าอ่ะเราอาจจะไม่ได้วางบนโต๊ะทำงานเป็นหลักนะครับเขาก็เลยแบบว่าออกแบบให้มันแฟลตไม่ได้มี slope เอียงขึ้นมานะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันเหมาะกับการทำงานอยู่บนโต๊ะคอมมากๆนะครับ แล้วก็นี่เลยทีเด็ดเลยคือ เคาะตรงนี้ดีกว่า มันใกล้ไมค์ คือ วัสดุมันดีอ่ะ วัสดุถ้าพงจำไม่ผิดจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็มันให้อะไรที่แบบคุ้มค่า คือบางยี่ห้อมันได้เป็นพลาสติก หรือได้เป็นอลูมิเนียมแค่ด้านหน้านะ แล้วก็ด้านขอบด้านข้างอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นพลาสติกไปนะครับ ซึ่งโอเค อันนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นใหญ่สำหรับใครหลาย ๆ คนครับ แต่มันมีอีกอันนึงที่ Audio Interface ที่เป็นแบบแบรนด์ที่สำหรับแบบ Equipment สำหรับการอัดเสียงโดยเฉพาะมันไม่ค่อยให้ปุ่มนี้มาก็คือปุ่ม mute นี่ มันมีปุ่ม mute มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำหรับคนที่อยากจะแบบเอาไปไลฟ์หรือจะเอาไปใช้แบบ conference call อ่ะ ดีมากเลย กดปุ่ม mute ปุ๊บ ตัดเสียงไมค์ไม่วิ่งเข้าไปที่การประชุมอะไรอย่างเงี้ย หรือเสียงมันจะได้แบบไม่ลั่นไปออกอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบอันนี้ดีนะ คือปุ่ม mute วันนี้ผมชอบมากนะ ย้ำอีกทีว่า mute วันนี้มันคือแบบใช้งานได้ง่ายใช้งานได้สะดวกจริงๆครับ แล้วก็การใช้งานครับ อันนี้อธิบายนิดนึง ไอ้ปุ่มหมุนๆแบบนี้ที่เรียกว่า knob เนี่ยนะครับ อันนี้หมุนได้อย่างเดียวนะ กดไม่ได้นะ แต่ทุกปุ่มเนี่ย อยากจะบอกว่าคุณภาพนะ คือมันจะมีความหนืดความละมุนที่แบบกำลังดีอ่ะ คือบางยี่ห้อเนี่ยไปลองหมุนดูเราจะรู้สึกว่าเขาให้ตัว เรียกว่าอะไรนะ ตัว knob อันเนี้ยด้านในอ่ะมันเป็นแบบของราคาถูกอ่ะ คือถ้าเป็นคนที่รู้พวกการประกอบพวกเนี้ยข้างในเนี่ยมันจะมีแบบของราคาถูกยันไล่ไปแพงมากๆนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยทุกอันเลยนะ คือที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เขาให้เป็นแบบว่าอนาล็อกนะ แล้ว feel ในการหมุนเนี่ยโอเคเลย แม้ว่าพงจะรู้สึกว่าพงอยากให้มันสูงขึ้นมาอีกสัก 3 2 3 มิลอะไรเงี้ยนะครับ 2-3 มิลมันจะทำให้เราเนี่ยหมุน knob ได้ง่ายกว่านี้นะ แต่ว่าโอเคแล้วแหละ ในราคาประมาณ 5,000 บาทเอาจริงๆ ไม่ค่อยเจอยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่จะทำตัว knob ได้แบบ feeling ดีอะไรขนาดเนี้ยนะครับ แล้วก็นี่ครับด้านบนนะอ่ะใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะ คืออันเนี้ยจะเป็นแบบ mobile device ก็คืออธิบายตัว Input ตัวนี้แหละ ก็คือใช้ขยายสัญญาณนะ คือถ้าไม่เห็นอันเนี้ยเมื่อกี้พงอาจจะลืมพูดไปว่ามันมี Input อันนี้ที่เป็นแบบรับจากตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เวลาใช้เนี่ยก็มาหมุนๆแค่เนี้ยหมุนเพิ่มหมุนลดเอานะครับ ปกติเลยนะ แล้วก็อันนี้ A กับ B เนี่ยก็คือใช้ขยายสัญญาณรับเสียงมาจากนี่ 2 ช่องนี้เลยนะ 2 ช่องนี้นะครับ ก็เข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็ มีตัวนี้ไฟ indicator บอกนะครับว่าสัญญาณเข้ามาในระดับไหนนะ เดี๋ยวมี test ให้ดูแล้วก็จะได้เห็นจริงๆว่าไฟมันทำงานวิ่งขึ้นวิ่งลงเปลี่ยนสีอะไรยังไงบ้างนะครับ โดยปกติพวกนี้ถ้าสีเขียวโอเค สัญญาณแบบอยู่ในแบบช่วง safe safe นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสีส้มใกล้แตกสีแดงคือแตกแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ครับ output volume นะก็คือตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นแบบอ่ะลำโพงออกนะสำหรับที่จะหมุนตัวนี้นะ ปรับ volume นะครับ แล้วก็มีนี่ headphone volume ซึ่ง headphone เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมว่ามันมี 2 หูฟังใช่ไหมครับ นี่แยกมาให้เลยสำหรับบางทีเนี่ยเราใช้หูฟังแล้ว หูฟังต่างรุ่นกันหรือว่าใช้คนละแบบมี 2 คนน่ะคนละหูฟังอ่ะแล้วแบบบางคนอยากได้ยินเบา บางคนอยากได้ยินดังอะไรเงี้ยก็มาหมุนตรงนี้แยกได้อิสระครับพูดง่ายๆ2ไมค์ปรับ gain แยกอิสระนะครับหูฟัง 2 อันแยกอิสระนะครับแล้วหูฟังกับลำโพงแยกอิสระเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้งานง่ายมากๆ จริงๆแล้วเนี่ยพงรู้สึกว่ามัน clean แหละ แต่ถ้าให้พงเลือกนะ พงอยากให้ไอ้48 โวลต์อ่ะกับสวิตช์สลับสำหรับไมค์กับไลน์เนี่ยมาอยู่ปุ่มข้างบนตรงนี้ คือแบบมันจะได้ควบคุมจากตรงเนี้ยง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่พงรู้สึกว่า ออกแบบมาดีละ สวยละ แต่ไม่น่าไปอยู่ข้างหลังอ่ะอยากให้มาอยู่ข้างบนมันใช้งานง่ายกว่าครับ ทีนี้ Audio Interface ตัวนี้หลายคนอาจจะแบบ เอ้ย มันขับไมค์ได้ขนาดไหนนะ ก็กำลังขับ preamp เนี่ย ถ้าจำเลขไม่ผิดนะ อยู่ประมาณ 50 เดซิเบลนะครับ ซึ่งไอตัว SM7B เนี่ย ที่หลายๆคนชอบกันเนี่ย มันต้องการกำลังขับ 70 เดซิเบลนะ minimum นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พงมี test ให้ดูนะ ซึ่งการ test ให้ดูพงก็ต้องใช้ booster แหละครับนะ ก็เป็นของ f e t Head นะ มันได้ 23 dB บ้าง บวกเข้าไปก็ 50 บวก 23 ก็ถึง minimum requirement ของตัว SM7B พอดีนะครับ แต่ว่าเราจะมี Dynamic อีกตัวหนึ่งนะครับ ของ fifine หล่อมาก ๆ มา test ด้วย แต่ว่าตอนนี้รอเซตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ โอเค ตอนนี้เรา setting ทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็อันนี้ให้ดูง่ายๆนะ นี่คอมนะครับ ก็เชื่อมด้วยสาย USB C เส้นเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้ครับพงอยู่กับ ไมค์ Dynamic 2 ตัวนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงจาก SM7B นะครับ ตัวนี้ SM7B หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับตัวไมค์สีดำแบบล้วนๆนะ แต่ว่านี้พงหาตัว Limited มาครับ มันจะมีสีแดง อันนี้เป็น Limited นะครับ ทีนี้อันนี้ให้ดูชัดๆก่อนว่าพงเสียบ2 Input นะ อันนี้คือตัวนี่ fifine ไมค์ Dynamic ราคาประหยัดที่หล่อมากๆนะครับ พงว่ามันเป็น Dynamic ที่ถ้าหลายคนไปดูราคาก็จะแบบ เฮ้ย หน้าตามันดูดีกว่าราคาไปเยอะมากๆนะ อันนี้เสียงปิดอยู่นะ อันนี้คือพงบิด gain แบบต่ำสุดนะครับ เห็นว่าเสียงมันจะแบบมาแค่นี้นะ อันนี้คือ SM7B อันนี้เสียบ booster แล้วนะ เห็นไหมครับ มันจะมี booster ตรงนี้ อันนี้คือสาย XLR หรือว่าสายสัญญาณที่จะเอาเข้า interface แบบเต็มๆนะ แต่ถ้าไม่มี booster เนี่ย ก็น่าจะทำงานพอได้นะ แต่ถ้ามีเนี่ยก็ดีกว่าละครับนะ อ่ะ ทีนี้ตอนนี้อันนี้เห็นไหมเสียงมันจะแบบ อ่ะ พอไม่พูด ก็เงียบนะครับ พอพูดก็จะเขียวๆ จุดที่ 4 จะเป็นสีเหลืองๆ อ่ะ จุดที่ 4 พอแบบ พอพูดดังนิดนึงก็จะเป็นเหลืองๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะจุดที่ 5 จะเป็นสีแดงนะครับ ก็อันนี้ให้ดูเนาะว่าอ่ะมันทำงานกันประมาณนี้นะ แต่เสียงในวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าพงมีการแบบว่ากดเสียงเอาไว้นะกันเสียงแตกนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีตรงเสียงแดงๆเมื่อกี้อาจจะไม่ได้แตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวปิดไมค์อันนี้แล้วไปเปิดอันนี้นะครับ โอเค อ่ะ เราเปิดเสียงดันๆให้เห็นด้วย อ่ะ 3 ขีด โอเค เป็นไง เสียงไมค์ตัวนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าอาจจะมี noise เยอะนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมมงคิดว่าซุ้มเสียงโอเค เทียบกับราคานะ ก็ค่อนข้างหล่ออันนี้ให้ดูไปพร้อมกันเลยว่า interface ตัวราคา 5,000 บาทเนี่ย ใช้กับไมค์ราคาประหยัดนะครับ เสียงเป็นยังไงนะ ใช้กับไมค์ราคาแบบคุณภาพสูงๆ ราคา top คุณภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้เสียบ booster ทั้งคู่นะครับ ด้วย connection เดียวกัน สายยี่ห้อเดียวกัน booster ยี่ห้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ลอง test ลองเทียบเสียงกันดูครับ ซึ่งแน่นอนหลายคนอาจจะแบบ อ่ะ แล้วทำไมฉันต้องใช้อะไรวุ่นวายขนาดนี้ ก็คือบางทีอยากจะอัดพอดแคสต์หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องแบบมี2คนน่ะนึกออกไหมในการทำรายการหรือว่าอัด YouTube อะไรสักอย่างหนึ่ง การควบคุมไมค์ได้2ตัวแยกอิสระแบบนี้ ประหยัดช่องเสียบ USB ด้วยครับ แล้วควบคุม gain แยกกันได้ชัดเจนครับ ง่ายๆด้วยไม่ต้องไปนั่งเลื่อนที่โปรแกรมนะ หรือว่านั่งบิดที่ไมค์2ตัวแยกกัน คือบางทีคนพูดกับคนคุมรายการอะ ความรู้ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ คนถ่ายความรู้เยอะกว่า คนที่พูดบางทีอาจจะเป็นแค่พูดได้อย่างเดียวอ่ะคือเขาไม่ได้รู้เรื่องการ setting พวกนี้ เพราะฉะนั้นการมี audio interface พวกนี้ทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นเยอะมากๆครับ ที่สำคัญอยากมอนิเตอร์ 2 คน ปรับเสียงแยกกันอิสระได้ด้วยครับ แน่นอนอันนี้พงใช้ตัว Rode NHT หรือ NTH 100 เอาเป็นว่าอันนี้เป็นหูฟังที่โอห์มไม่เยอะครับ ขับง่ายๆ แต่ว่าตัวกำลังขับของตัวแอมหูฟังเนี่ย อันเนี้ยพงบิดขึ้นมาถึงประมาณบ่าย 2 ถือว่าบิดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากใช้หูฟังโอห์มสูงมากๆ ตัวนี้ขับไม่น่าไหวครับ ถ้าโอห์มกลางๆก็ยังไม่ค่อยแนะนำคือมันคงใช้ได้แหละ แต่คงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ แนะนำหูฟังที่ขับง่ายๆ Audio Interface ตัวนี้เหมาะมากๆครับ แล้วก็แน่นอนครับ อันนี้พงคงไม่ test ให้ดูเนาะ เพราะว่าใช้ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้ต่อตัวลำโพงนะครับ ปุ่ม mute อ่ะ มาดูปุ่ม mute กัน เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าพอตัดปุ่ม mute นะครับ หรือว่ากดปุ่ม mute ไปเนี่ย ไมค์2ตัวเนี่ยมันตัดการทำงานเลย เสียงไม่เข้าไมค์เลยสักแอะนะครับ เพราะฉะนั้นโอเค แอบปรับเสียงกลับมาที่ SM7B นะครับ จะได้ยินเสียงที่มันแตกต่างกันนะ โอเค จะได้แบบ compare กันชัดอีกรอบหนึ่ง คือพอกดปุ่ม mute เมื่อกี้ โอเค เสียงมันแตกต่างกันแบบว่าโดนตัดออกไปเลยนะ เสียง gain ตรงไมค์เนี่ยไม่มีขึ้นสักแอะเลยนะครับ แต่พอกดปุ๊บเสียงกลับมาละ แล้วก็นี้ครับปุ่ม direct monitor นะ หมายถึงว่าถ้ากดเนี่ยมีสีเขียวมาเนี่ยพงจะได้ยินเสียงพูดจากไมค์ของตัวเองเนี่ยเข้ามาที่พงเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพงแบบว่าอ่ะเอาวันเนี้ยให้มันกระพริบเนี่ย อันเนี้ยมันจะแยกละ ถ้าเกิดพงพูดด้วยไมค์ตัวนี้ เสียงออกหูฟังข้างเดียวนะครับ เมื่อกี้ตอนที่มันไฟขึ้นค้างอ่ะมันจะ mix เข้ามาที่หูฟังสองข้างนะครับ อันนี้ไฟไม่ติดเสียงไม่เข้ามาเลย มันจะรับเสียงจากคอมอย่างเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะที่สุดครับ ไฟค้างเสียงเข้ามา2หูชินที่สุดนะ อันนี้โน้ตไว้นิดนึงคือมันไม่มีปุ่มที่จะ mix เสียงนะครับ ว่าอยากได้เสียงไมค์ดังเท่าไหร่ อยากได้เสียงจากคอมดังเท่าไหร่นะครับ ก็คงไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่เนาะเพราะว่าถ้าเราซื้ออุปกรณ์ในราคาเริ่มต้นแบบนี้ฟังก์ชันฟีเจอร์เยอะๆเท่านี้ ขาดฟีเจอร์อันนั้นออกไปอันนึงผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะผมถือว่าในความคุ้มค่าของมันคือ2 Input 2 Input 1 ลำโพง มีปุ่ม mute ขนาดกระทัดรัดนะครับ UX UI ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ มี slope เอียงมาใช้งานได้ง่ายนะ มีปุ่ม mute มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีมอนิเตอร์ Direct Monitor ตรงเนี้ยก็ใช้งานได้ง่ายครับ รวมถึง Input Mic 2 Input เนี่ยเลือกได้เอาไมค์หรือ Instrument นะครับ ไปสับสวิตช์เลือกเอาข้างหลัง ตรงนี้ก็โอเคครับ ก็รีวิวสั้นๆ แค่นี้ละกันถือว่าเป็น Audio Interface ในราคาประหยัดประหยัดที่คิดว่าหลายคนอาจจะมองข้ามแหละ แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีจุดขายแล้วก็มีจุดแข็งในตัวของมันเองที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะ เดี๋ยวพงทิ้ง Affiliate Link ไว้ให้ด้านล่างนะครับ มีค่าขนมให้พงเล็กๆ น้อยๆ นะ ไม่ต้องห่วงว่าพงจะรวยนะครับ คือด้วยค่า Affiliate Link เนี่ย ในเดือนหนึ่งเนี่ยก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อะเอาพูดกันง่ายๆ กดซื้อตัวเนี้ยสักแบบ 30 ตัว 50 ตัว พงยังไม่ได้ค่า booster ของพงตัวหนึ่งเลย ซึ่งอันนี้พงมี booster 2 ตัวด้วยครับ เพราะฉะนั้น มันถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจพงเล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นแหละครับ ไม่ได้ทำให้พงร่ำรวยอะไร แต่ก็ ถ้าใครคิดว่าอยากจะสั่งซื้อกด Affiliate Link ให้พงหน่อยก็ได้ครับ รวมถึง Affiliate Link ของ fifine ตัวนี้ด้วย ถ้าเกิดใครอยากได้ลองกดดูครับ แต่ SM7B ตัวนี้แน่นอนครับ ไม่มีเพราะว่ามันเป็นตัว Limited นะ มันหาซื้อในไทยไม่ได้ด้วยครับ ยังไงรีวิวนี้ปิดสั้นๆ แค่นี้ละกัน และถ้าเกิดชอบรีวิวนี้ยังไงฝาก subscribe ช่อง SUPERTOMMO ไว้ด้วยครับ ยังไงไว้เจอกัน สวัสดีครับ